ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี อ่า เอฟ ซี ช่องพลายเสาห้าผมทุกๆท่านเนาะ สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีตอนเช้าแม่ลูกลุงหรือสูง สวัสดีครับผม ครับดีนะครับผมสูง อ่าสูงเลยครับด้วยเสียงเป็นเป็น เป็น นี่ครับผม ก็นี่ครับผมอันนี้ก็พี่ปุ้มปุ้ยนะครับผม ก็ตอนเช้ามาเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะผม นี่เราก็พามาดูเนาะที่เราครับผมเป็นคะแนนนะผมเป็นต้นสับปะรดเนาะไว้กับน้องๆช้างนะผม ก็มาจากชัยภูมินะผม ก็เมื่อวานเราได้ทำการลงเนาะ คนละครึ่งกับช่องสีโดทองคุณนะผม พี่น้องกันนะผมเราแบ่งคนละครึ่งรถนะผม ก็ไม่รู้ใครได้เยอะได้น้อยครับผมเราแบ่งครับผมเท่าๆกันเนาะแต่กะปริมาณต้นนับไม่ได้นับต้นนะผม แล้วก็เป็นให้ผมต่อลมหายใจอีกกี่ถึงอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดนะครับผมว่าปีนี้ก็นะผม ข้างหลังก็เป็นสวนหญ้านะครับผม ที่ควานเนาะเปิดน้ำใส่นะผม ก็ เพิ่งแบบ งอกงามเนาะกำลังเขียวเนาะควานก็นะผม ก็ เปิดใส่นะผมกำลังขึ้นนะผมแต่ ถ้าฝนมาอีกก็น่าจะขึ้นเร็วนะผมเพราะว่าควานก็ใส่ปุ๋ยนะผม แล้วก็อยากให้มีหญ้านะผมฝั่งนี้ก็เป็นพี่พลอยนะผม เนี่ยควานก็ คือมายังยังไม่ได้ทำความสะอาดนะผม เราก็นะผม ก็ล้างจานหุงข้าวนะผม ก็รอนะผม รอใส่บาตรเสร็จเนาะเราก็จะ พาพี่ๆนะผมออกไปผูกในทุ่งนานะผม ขวัญก็นะผม ก็ จะได้อ่าช่วงเย็นเนาะเราก็ไม่ต้องไปตัดหญ้าผมตัดหญ้านิดหน่อยผมที่ให้พี่พลอยผม จะมาพี่พลอยเขาชอบกินหญ้านะผม เราก็นะผมอยากให้ดูสถานะของเราเนาะ ว่าเราทุกคะแนนนะผมเราก็ เก็บคะแนน ไม่เยอะนะผม บางวันเราก็ผลไม้ออนไลน์เนาะเราก็ ไม่หมดนะผมควานก็ไม่รู้ทำไงผมเราก็ สะสมคะแนนนะผม เพื่อให้น้องๆเนาะได้มีอะไรกินนะผม นี่คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมควานก็จะได้ ใส่บาตรเนาะรอพระนะผม ควานก็จะได้ทำธุระของควานนะผมจะได้เก็บต้นสับปะรดนะผมเข้าข้างในนะผม ก็คลิปนี้นะผมทำดีไปกันได้ก็ ขอโทษขออภัยนะผมกับ ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาดูชมผม ก็อย่าลืมนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยผมช่องพลายเสาห้าผม กดติดตามนะผม ก็ท่านใดเนาะอยาก แวะผมก็ก็ ขออีกเรื่องนะครับผมก็วันที่ห้าถึงนี้ผม ก็จะเป็นวันเกิดของน้องสาวห้าผมก็ฝากทุกท่านนะผมอวยพรให้กับน้องได้ผม ควานก็จะได้อ่า วันนั้นก็ถ้าอ่าทุกท่านใดนะผมที่จะอ่า อ่าเลี้ยงน้องเนาะแบบ วันเกิดของน้องเนาะวันคล้ายวันเกิดของสาวห้าเนาะท่านใดนะผมก็คอมเมนต์ได้นะครับผม หรือว่ายังไงก็เรามี ไอ ดี ไลน์นะผม ของเราเนาะก็ฝากท่านนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม